สองโรคนี้ห้ามกินแตงโม ผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของหน้าร้อน นอกจากมะพร้าวแล้วก็น่าจะเป็นแตงโมนี่แหละครับ เพราะว่าแตงโมเย็นๆหวานฉ่ำไม่ว่าจะทานสดๆหรือว่านำไปปั่นก็อร่อยชื่นใจ ช่วยดับกระหายคลายร้อนได้ดีมากๆ แต่ นอกจากจะช่วยดับร้อนแล้ว แตงโมยังมีประโยชน์อีกมากมาย และก็มีผู้ที่ไม่ควรกินแตงโมโดยเด็ดขาดเลยนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงข้อห้ามมาฟังประโยชน์ของแตงโมกันซะก่อนนะครับ ข้อแรกเป็นผลไม้ที่เหมาะกับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก เพราะว่าเป็นผลไม้ที่น้ำตาลต่ำแถมยังแคลอรี่ก็ต่ำป้องกันการสะสมไขมันในเส้นเลือด และก็ควบคุมระดับความดันโลหิต มีวิตามิน A และก็ช่วยบำรุงสายตา ช่วยลด ความมันของผิวหน้า เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวของเรา และก็ลดอาการอักเสบของการบวมแดงก็ได้ ช่วยบำรุงผิวพรรณ และก็บำรุงเส้นผมทำให้เส้นผมของเรานั้น เรียกได้ว่าแข็งแรงดกดำ มีกรดอะมิโนในแตงโมนะครับ ที่จะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจ ไลโคปีนในแตงโมก็ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งก็ได้ แม่เรียกได้ว่าประโยชน์มากมายเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าแตงโมจะมีประโยชน์มากมายเช่นไร แต่ว่ายังมีผู้ป่วยบางราย หรือว่าผู้ที่มีความผิดปกติบางอย่างที่ควรหลีกเลี่ยงในการรับประทานแตงโม เช่น ผู้ที่มีอาการท้องอืด อาหารไม่ย่อย เพราะน้ำจากแตงโมจะทำให้ย่อยอาหารในกระเพาะอาหารเจือจางลง ทำให้ย่อยอาหารไม่ดี ผู้ที่เป็นโรคเยื่อบุลำไส้อักเสบเรื้อรัง ความดันต่ำ หรือว่ามีแก๊สในกระเพาะอาหาร ท้องเสียบ่อยๆ ควรงดเลยนะครับ แตงโม เพราะว่าส่งผลกระทบโดยตรงเลย ข้อควรระวังในการรับประทานแตงโม ควรกินแตงโมในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากเกินไป เพราะว่าจะทำให้เกิดอาการจุกเสียดแน่น ท้องอืด หรือว่ามีอาการไม่ย่อย ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตต้องจำกัดปริมาณการทานน้ำ ควรหลีกเลี่ยงการทานแตงโมเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ไตทำงานหนัก สำหรับหญิงที่ตั้งครรภ์และเป็นโรคเบาหวานร่วมด้วยไม่ควรรับประทานแตงโมเพราะว่าเสี่ยงจะทำให้มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ แตงโมที่หั่นทิ้งไว้จนสัมผัสกับอากาศเป็นเวลานานอาจเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อโรคอันนี้ต้องระมัดระวังความสะอาดด้วยและก็เสี่ยงต่ออาการท้องร่วงท้องเสียหรือว่าอาหารเป็นพิษได้นะครับถ้าเราทิ้งไว้ในบริเวณที่ไม่สะอาดให้ระมัดระวังกันด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ใครเคยรับประทานแตงโมหรือว่ากินแตงโมในเมนูอย่างไรกินสดเอาไปปั่นเอาไปแช่เย็นหรือว่ากินกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปและก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ